Hidden Leaf Matcha ชี้เป้าเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่สไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นที่มีชาเขียว special มัทฉะได้อารมณ์จิบชาในสวนเหมือนไปเที่ยวเมืองฟุกุโอกะแบบฟินๆ ที่ย่านรามอินทรานี่เอง เขาตกแต่งเป็นสไตล์บ้านญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก เก็บทุกรายละเอียดความเป็นญี่ปุ่นสุดๆ มาที่นี่ต้องเมนูชาเขียว เขาแนะนำเลยนะ มีให้เลือกแบบจุใจ The best ที่สุดในใจต้องชาเขียวเข้มข้นนุ่มละมุนถูกใจสุดๆ ว่าแล้วก็สั่งขนมดังโงะมาลองสักหน่อย เขาเสิร์ฟคู่ถั่วคินาโกะราดด้วยคุโรมิสุเงยนุ่มหนุบหนับละลายในปากไปเลย หรือจิบชาร้อนๆสักหน่อย ชาโฮจิชะหอมชุ่มคอที่สุดละมุนมาก สวนก็คือน่ารักไม่ไหว เหมือนหลุดไปอยู่ญี่ปุ่นที่มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด
いて出たのは嘘。